สวัสดีครับ วันนี้จะมาแก้ปัญหาตัวสกูปปี้ไอ เป็นทุกคันครับ ดูครับไฟหน้าจะ เนี่ยครับ มันจะไม่แน่นนะครับ ดูเดิมๆครับเดิมจะแน่นยังไง เนี่ยครับอันนี้รถผมเองนะมันแน่น แต่ว่าคันนี้ก็แก้ไขแล้วครับตอนแรกก็เป็นเหมือนกันสกูปปี้ไอตัวแรกครับ มาดูคันนี้ครับจะแก้ไขยังไง DIY ครับ DIY นี่ครับ มันโยกครับ สาเหตุที่มันโยกคือขาข้างในมันหัก จะเห็นไหม ข้างใน ตรงนี้ครับ มองไปจะเห็นมองทะลุเดี๋ยวถอดให้ดูครับว่าเป็นยังไง อันนี้ผมคลายไว้หมดแล้วครับที่ถอดออกมาแล้วจะแนะนำวิธีแก้ปัญหา เดี๋ยวมาดูข้างในครับมันหักตรงไหน นี่มันหักตรงนี้ครับ ขาล็อกตัว ไฟหน้ามันหักนะครับ ข้างนี้มันยังอยู่ครับ ข้างนี้มันอยู่แต่ว่ามันหลวมนะครับ นี่นะครับมันหลวมเดี๋ยวเราจะทำให้มันกระชับ เนี่ย อันนี้ผมเมื่อกี้ผม ทำไว้เบื้องต้นแล้ว ลืมถ่ายให้ดูก็เลยมาถ่ายให้ดู จะแก้ปัญหายังไงครับ ถ้าเราซื้อชุด หน้ากากตัวนี้ครับ หน้ากากตัวนี้ก็ จะหลายบาทจะเปลืองตังค์ เผื่อใครงบน้อยครับจะแนะนำแก้ปัญหาแบบนี้ดีกว่า เดี๋ยวมาดูว่า ผมทำแล้วมันจะกระชับไหมนะครับ อันนี้ถ่ายทำไปด้วยถ่ายไปด้วยนะครับก็เลยสั่นๆนิดนึง เดี๋ยวผมทำก่อนครับเดี๋ยวมาดูตอนทำเสร็จว่ามันเป็นยังไง ตอนนี้ก็แก้ไขเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับมาดูครับ แน่นแล้วนะครับกระชับแล้ว อันเดิมนะครับเจ้าของรถเขาเทปกาวแปะไว้ยังมีรอยคราบกาวอยู่ อันนี้แนะนำ ถ้าเราเปลี่ยนชุด หน้าตัวนี้ก็ ค่อนข้างหลายบาทครับมีราคาอยู่ถ้าเป็นของแท้ ของเทียมก็เป็นร้อยครับหลักร้อยครับ นี่ครับมาดู แก้ปัญหาเสร็จแล้ว ผมใช้เป็นเคเบิลไทรัดครับแต่ว่าเจาะ รูนะครับ ถ้าใครจะลองทำก็เจาะแนะนำให้เจาะริมๆนะครับอย่าไปเจาะลึก ถ้าเจาะลึกเดี๋ยวน้ำจะเข้าไปในไฟหน้า ข้างนี้ก็เหมือนกันข้างนี้ก็กระชับแล้วครับ นี่เจาะ นี่ครับแค่นี้ก็ใช้ได้ครับ ไม่ต้องไปเปลี่ยน ชุดสีข้างหน้านะครับ มันใหญ่เหมือนกันครับสกูปปี้ ดูครับ ถ้าเราเปลี่ยนเนี่ย ตัวนี้น่าจะ เกือบหลักพันนะครับ นี่ก็ ใช้เคเบิลไทไม่กี่บาทครับประหยัด งบประมาณไปครับ นี่ทำให้ดูกระชับครับ มีคนถาม ว่าใช้อะไรเจาะ ผมใช้เป็น ตัวหัวแรงครับ เผื่อใครสงสัยว่าใช้อะไรเจาะ ถ้าไม่มีหัวแรงก็ ใช้เป็น ไขควงปลายแหลมก็ได้นะครับแต่ต้องใช้เวลาหน่อยหมุนๆต้องใช้ความพยายามหน่อย นี่ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวส่งงาน ให้ลูกค้าไป ก็ประหยัดงบไปเยอะครับ ดีกว่าเสีย ตังค์ซื้อหน้ากากตัวนี้ใหม่ อันนี้เราก็แก้ปัญหา DIY ใช้ได้นานเหมือนกันครับ เพราะว่า คันสกูปปี้ของผมก็ผมแก้ไขไปก็โอ้ใช้ได้2 ปีได้แล้วมั้งครับเนี่ย อันนี้ก็หักเหมือนกันครับแต่ว่าผมแก้ไขเหมือนกัน ทำเหมือนกัน ก็เนี่ยครับตัวเดียวกันครับเป็นสกูปปี้ไอตัวแรก อันนี้ไฟเลี้ยวก็หักด้วยนะครับ ไฟเลี้ยวหักเดี๋ยวจะเปลี่ยนไฟเลี้ยวให้ด้วยลูกค้าบอกให้เปลี่ยนไฟเลี้ยวแล้วก็ แก้ไขตัวไฟหน้าโยกโยกอันนี้ก็กระชับแล้ว นี่ครับเรียบร้อยครับ จะส่งงานนะครับก็ถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องช่างน้อยชูการ์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ